สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยลอยเพียเปียลอยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยสิบ่นั่งจักเทื่อรถไถนี่พี่น้อง นั่งใกล้แค่ละบ่หนทางดีแค่ละบ่พี่น้อง โอ้ย เฮาสิมาเปิดได้บัดนี้พี่น้อง รอให้เพิ่นทักมาเพิ่นบ่ทักจักเทื่อโทรไปก็มีสมออยู่พี่น้องสงสัยเพิ่นนอนเพราะว่าเพิ่นอยู่เมืองนอกพี่น้อง เพื่อนคนสวยเพิ่นอยู่เกาหลีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าของฝากสำหรับ สำหรับเดี๋ยวจังเบิ่งพี่น้องว่ามีหยังแหน่ว่าสำหรับผู้ใดแหน่ แล้วก็ถ่ายคลิปลงไปก็ เดี๋ยวจังสิถามเจ้าของเพิ่นอีกทีเนาะเพราะว่าก็คุยกันมาหลายมื้อแล้วเนาะ เพิ่นก็ส่งมานี่จักจักมื้อจังได้ฮอด
เอายังก็ เอายังก็ให้ลูก
ห้าหกมื้อบ่
น้ำแข็ง
แปดกล่องพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มันเละไหม
โอ้ย สองสี่ หกแปดนี่ตะกล่องใหญ่ๆน้องแทน จอมมึน โพดโพดมึงนี่แทนเอ้ย เฮาก็สิได้ไขสิได้ เบิ่งสิได้แยกออกสิได้แยกแยะออกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิ ไขให้ผู้เพิ่นฝากมาเบิ่งแล้วก็สิได้แยก ออกว่าให้ผู้ใดแหน่โอ้ยขออภัยพี่น้องเอ้ยว่าผิดพลาด ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยเว้าจนบ่ถูก จักห้องผู้ใดแหน่พี่น้อง พี่น้องค่ะ
มันมีชื่อบ่แม่
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณเพื่อนคนสวยจากเกาหลีค่ะ ของฝากจากเกาหลีค่ะ โอ้ย ได้ใส่ของนอกพะนะ ขี่รถอีแตนไปพี่น้องไปกับหลานๆพ่อน้องแทนดอก
สบายดีพี่น้อง
เป็นคนขับ พอจีแบ่งเปลี่ยนกันขับกับแฟนน้องเอิญเพิ่นก็เลยดันทั้งขาไปขามาซะ <laughs> พี่พี่มากเรียบเรียบเอาเรียบเรียบพี่น้ำ
ส่วนนี้คือราคาให้เลย
พี่น้องค่ะ ดีใจจังเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ดูกันว่าข้างในนะมีอีหยังค่ะ เครื่องก็ยังบ่ได้ถอดเลยพี่น้องยังใส่สุดนี่แหละสุดเก่า อ้าวลูกคอยออกไหม ออกก่อนลูก บักมุมอีดอกคุณ
สี่มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสิแก้แก๊สได้ก่อนเนาะ
แกเก็บไงลูก
นั่นแหละแก๊สนักๆเอิญจมมา ตัวนักๆกูหมูนะ ตัวนี้นะพี่น้อง
โอ้ย
สิบสองโล แก๊สละสี่ร้อยบาท เดี๋ยวสิเคลียร์เคลียร์ขากล่องไปด้วยพี่น้องเด้อ เห็นว่าอยู่เอิญ สิขอเคลียร์ขากล่องซะก่อนพี่น้อง ถักไปยังมาตอบมาอยู่ ทางเกาหลีจักจักโมงตอนนี้โมโหพี่น้อง
ทางนี้นะเที่ยงคืน
เพิ่นก็เขียนสื่อคักแน่ค่ะ มีสื่อคักแน่ค่ะ ครอบครัว ครอบครัว ครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยว
บ้านนอกซิโนแมันบอก
บ้านน้องชิโน อาจจะใช่ นะคะ เฮาสิบ่ได้แกะเบิ่งได้พี่น้องบ่เสียมารยาทคือบางหัน <laughs> พอบางหันน่ะ อันบางหันน่ะเสียมารยาทขอโทษขออภัยหลายๆ อันนี้เบิ่ง ครอบครัวแม่เลี้ยง เฮ้ย ครอบครัวแม่แม่เลี้ยวเลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวสอง คนไหนวะ แม่เลี้ยงเดี่ยวหนึ่งแม่เลี้ยงเดี่ยวสอง เฮาลงงงพี่น้อง เดี๋ยวต้องถามเพิ่นอีกทีเนาะถามเจ้าของเครื่องก่อน อันนี้เจ๊บ้านนอกอุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ <coughs> นี่เจ๊บ้านนอกค่ะ ของหนูเองค่ะ หมูหายังตัวใหญ่แท้ อันนี้ของของน้องแทนว้ายมาแม่อีแม่มึงนั่น มึงสิยืนเถอะเลยอยู่หันบอก
มาลูกปะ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 ไปเอาของปะ
ของน้องแทนค่ะสวัสดีป้าลุงนะลูก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ของน้องแทนค่ะเดี๋ยวพื้นให้พี่น้องมึงดูมีอีหยังแน่
เรื่องเนี้ยปู ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ที่ผากเสื้อผ้ามาให้น้องแทนโอ้ยชุดเป็นตาอุ่นแท้น้อง
โดยโดย เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้โหพี่น้อง อันนี้ของ
ยาย
ของยายคนที่อยู่กับลูกสะใภ้ค่ะ นี่ค่ะ บ้านตรงข้ามกับหนูนี่ค่ะเนี่ยมากินตามก๋วยทะนีอยู่ตะกี้เนี่ยอยู่คลิปมึงบอก
เออ
อืมเพิ่นหมัดบอดีพี่น้องเดี๋ยวสิหมัดก่อน
ว้าย
อ่ะแยกออกพี่น้อง
ฮะ
อันนี้สิเป็น สิเป็นไมโลเด้อค่ะเด้อ ไมโลจ้ะ
ขนาดเรานั่งอยู่ค่ะ
ว้า ย
อันนี้เพิ่นนั่ง เดี๋ยวจัง อาจสิมีอีกพี่น้องของยายเพิ่นเพิ่นอาจสิเขียนสื่อได้เลยล่ะ
เอ้ยบักคำคือได้งามแต่ว่าสบายดีพี่น้อง
นี่ได้แล้วสุดหนึ่ง
มีไมโลอันนี้พี่น้อง สาม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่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 
หก หกสี่สี่เป็นสิบสองเหรอ เป็นสิบค่ะ อันนี้ของใคร
บักคำ
ของอีแม่ใหญ่จัก
ขอบคุณค่ะ จมมาอีกเอิญ
ฮะ
จมมาอีก
เด้ทางหลังนะ
ใช้มีดกูเด้ อันนี้ยังบอกเข้าใจพี่น้อง
โอ๊ย แกกะแกะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวสองแม่เลี้ยงเดี่ยวหนึ่งเดี๋ยวเขาเคลียร์กับเพิ่นก่อนอันนี้ของหนูเอง จะมียังแหน่เนาะ
ป้าพี่น้องจัดให้เลย
อืมเขามาคำมานะ
อืม
ไอแทน
สองคน
ได้สองสุดขอบคุณหลายๆเด้อ
ทำไมของ
คนไปอีกแล้วเด้อ
เฮ้ยรัดนาฬิ
พี่ขอบคุณหลายๆเด้อที่
พี่คนสวยจากเกาหลีค่ะ
พี่คนสวยจากเกาหลีเนาะซื้อเสื้อผ้ามาให้น้องแทน ว้ายหามีแต่โตมีแต่สุดอุ่นๆพี่น้องเอ้ย
ยืมไส้นี่เด้อแทนเอา
เอา อ่ะเอิญยังมาอยู่ใส่น้ำนอกแทน
เพิ่นอาจสิเขียนสื่อเขียนเนาะ
เออ
ให้ไผให้ไผกัน
มึงระวังเอาด้วยอีท่อนบัดนี้ระวัง
<laughs> มันโดดคุบจนขาดเลย
อัน บริเขียนสื่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวจังรอว่าผ้าห่มนี่ให้ไผแหน่หรือว่าเพิ่นสิให้เฮาจัดการเองบ่ผ้าห่มโตๆพี่น้อง กล่องละสองผืน เอาไป ขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งทุกอย่างแล้วจ้ะเด้อขอบคุณแทนทุกๆท่านเนาะ ห่มน่วมพี่น้อง
กล่องละสองพื้น
แกทางใดล่ะสู
ทางใดก็แก้แล้วนะ
เจ้าก็ติดคักแต่พี่พี่
อืม
โอ้ไปแก้ขางมัน
น้องแท่นน่ะคือสิใส่ได้แต่ปีนี้แหละปีหน้าก็คือสิใส่บ่ได้
ก็ไว้ให้ลูกไว้ให้ลูกไว้ให้น้องน้องแทน
ไว้น้องของน้องแท่นอีกบ่เก็บไว้มันสิเปื้อนลูกมันสิเปื้อน
สู้หยุดเลยแค่คนเดียวสู้ก็เลี้ยงไม่ไหวแล้ว เงินจะซื้อนมยังไม่มีเลย
อ่า
<coughs> เป็นผ้าห่มคือกันพี่น้องกล่องกล่องละสองผืน
โอ้ย โอ้ยเอาเอา เอา เอา
ตัวนี้สาม เฮาเดาไว้ <laughs> กล่องใหญ่ไม่ได้
ยอดแมนมีตากินหัวร้าน
รุ่นน้ำยานะลูกรุ่นน้ำยานะมันคืออิหยังลูกรุ่นน้ำยานะ
ตอนเอาไปแจกกะเฮากับสิขี่รถไถหั่นแหละไปพี่น้องมันจังได้วิวดี
อันนี้อันนี้มัน อันนี้มันสองคืนเลย
ได้จะให้ ผู้ได้แหละเป็นคือเก่าเป็นร้านทราย
ลานทราย
อันเดียว
หรือแฟนของเอิญ กับร้านทรายคือกัน ร้านเขย
โอ้โห
ห่วย ห่วยนี่ผมซะได้ ร้านมีแต่ผ้าห่มพี่น้อง
เหาะแล้ว เหาะแล้วพอได้ผมตัวโตพอ
บ่ฮ้อนฮ้อนแต่กลางเว้นพี่น้องแต่ยามเช้ากับอันค่ำมามันสิเย็นๆอากาศนะพี่น้อง เออพี่น้องมันมีแต่พื้นใหญ่ๆได้บ่ได้พื้นน้อย แก๊สในสามพื้นพี่น้อง
น่ะ
เห็นอยู่เอิ้น เอาอันนี้ออกดูลูก
มามามาลูกมา
เก็บมันเขาล่างหน้าของเรา
เอาเขาล่างนะเมียน มันจัง ไปบ่ได้ ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย กูเห็ดเนี่ยก็เหือแตกเหือแตนแล้วอุ๊ยฮ้อนฮ้อน โยกให้ท่านแม่โลด ซักก่อนจังใส่ก็ได้แม่มันแห้งว่าอยู่กลางเว้นมันแดด แต่ดึกๆนะค่ำมากนะว่าสันพี่น้องอากาศมันสิเย็น น้ำหมอกนะตกอยู่คือฝนตกลิ้นนี่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยเป็นปุปิปุปิ
โปเปโปเปย่ำเศร้านะห้างลิ้นนะ เดี๋ยวระดาษไปมันเปียกพี่น้องเลย อุ้ยพื้นนี่สีสวยเลยพี่น้อง
เอาตรงไหนเนี่ยอันนี้
พี่น้องคะข่อยจองได้บอกค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยจากพื้นเลยเนี่ยเอิญ
มันเป็นสีปลายแล้วบ่
อืม สองสี่หกสิบไปเลย
ใครแต่มันอยู่ในศพเนาะเพราะว่าเขาแก้ออกจากกล่องเขาก็สิยกขึ้นรถไทยนะแต่จักมือได้เลยพี่น้องรอก่อนรอคำสั่งจากเพิ่นซะก่อนเนาะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้พี่น้องว่าสิให้ผู้ใดแน่คิดซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ คิดซอยกันว่าสิให้ผู้ใดแน่นะ
อย่าลืมแม่น้องแทนเด้อ
พี่น้อง แม่น้องแทนก็อยากกันนะพี่น้องอยากตุ่มของเมืองนอกค่ะพี่น้อง
อิหยังใส่นั่นนะ
กับนางเอิญกับนางเอิญกับอยากตุนตุนของเมืองนอกคือกัน
ให้ให้ล้านๆถูกไปน้ำเนาะพี่น้อง
อืม
เพิ่นกา พาไป
บ่มี
เสือบ่นะ
เป็นหมู่เป็นเพื่อนยกของขึ้นโหลดซอยค่ะพี่น้อง
เขาก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
อุ้ยอันนี้มันสีดีกว่าชุมนี่บ่พี่น้องหรือว่าใด
อืมอืม
สาม
อุ้ยสีนี่
สี่พี่น้อง
สีเหลืองแล้ว
อุ้ยพื้นนี่เฮากับคอได้บ่พี่น้อง
นั่นแหละจะเอาสีดำนั่นไง
พี่น้องคะ
สีดำแต่ว่าคือผ้าห่มห้ำห่มในนาเนาะครับ
จักนาทีเดิน
สิบ
อืมเอาค่ะเดี๋ยวจังแล้วพอดีแล้ว
กล่องนิดหน่อยนี่มันคืออะไรเอ่ย
พี่น้องคะตีส้มมาได้พี่น้องบ่ว่ากัน มาออกความคิดเห็นใส่กันเด้อ
ยัง
นี่มันคืออะไร
ขนม บ่ลำโพง
<coughs> คุณขาแม่แม่ล่ะคะโอ้อันนี้ผมแบบ
อืม
นี่ค่ะ
นางอยากนอน
แบบน้อยค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่หาพื้น
หาคืน
อ่ะเอาไป แบบน้อยค่ะพี่น้องแบบน้อยขอยบ่เอาค่ะขอยว่าข่อยอ้วนมันบ่มันบ่หุ่มโต๊ะข่อย
เดี๋ยวนะฮะไปติดยังหัวโต
ทำสบายดีป่าลุงแล้ว
เนี่ย สวัสดีป้าลุง
เงา แกของแกเงา นั่งรถกะเงาอุ้ยมือแรงเนี่ยนอนบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเจ็บกระตุกกระตู เอาบ่ได้แอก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 ปวดเหี่ยวอย่างนั้นจนเหี่ยวหยอด โอ้ยจะแม่นรถไถ
ขี่ขี่รถไถ
เหี่ยวหยอดเฮ้ยบ่แม่นว่าหยอดอีหลี เฮ้ยก็ไปละบัดพูดเด้อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็ผู้ยืนอยู่
สบายดีพี่น้องเอาฟังแต่เสียงเอาเด้อ ฟังแต่เสียงเอาพี่น้อง
จนพอบักแท่นจอดรถให้กูกูจะลงไปเหี่ยว ลงไปก็ใส่รถอยู่ป่า มันมัน
คนละรุ่น
คนละรุ่นอีกได้แม่นบ่แม่นบ่สู
อืมคนละรุ่นรุ่นไผรุ่นมันอืม
รุ่นน้อยอันนั้น
คนละรุ่นกับตัวนี้บ่
อ่า
อืมรุ่นน้อยอันน่ะ
แม่นบ่แม่เขาเจ้าติดเขาฮะว่ะ เขาเจ้าติด
คนละรุ่น
คนละรุ่นคนละ
เขา
คนละรุ่น
รุ่น
รุ่นเดียวกัน
พื้นนี่ก็สวยค่ะพี่น้อง สิลักอายุจากพื้นพี่น้องโอ้ยคนนี้ละโดนพี่น้องเลย เอา อันนี้คือ คุณเพื่อนเนาะเพิ่นให้เอิ้นเพิ่นให้เอิ้นเสี่ยวนะเพิ่นก็รุ่นเดียวกับเฮาให้เอิ้นแทนที่ว่าเสี่ยวเนาะแต่ก็
เมื่อก็เด้อพี่น้อง
เคารพเพิ่นคือเก่านับถือเพิ่นคือเก่าหั่นแหละเพิ่นก็เป็นถือว่าเป็นคนสำคัญพี่น้องเอ้ยที่เมตตาคนถูกยากไร้เฮาก็สิเป็นสะพานบุญให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยในคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อสิได้ได้ไขได้ไขได้อันน่ะออกมาได้เห็นนำกันเนาะว่ามีหยังข้างใน
งาม
ในคลิปตัวนั้นเด้พี่น้องเฮาก็ลงไปแล้วเลยล่ะเดี๋ยวจัง
ที่ทำกันนั่นแหละ
ติดต่อกับเพิ่นอีกทีเนาะ
ทำกันแล้วมาบ่เบิดแก๊สน้อยเขาเลยเห็นเจ้าเลยหิ้วเขาเลย
ป้าจากพื้นพี่น้องนับมึงดูอ่ะมึงดูดูหนึ่งสองสามสี่ตัวหน่อยบอกเพิ่มห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าพื้นพี่น้องสิบห้าพื้นนี่จ้าสิให้สิบห้าคนบอหรือว่าใดๆเนาะ
เดี๋ยวมันก็หายเลย
เดี๋ยวจังรออีกที่แล้วก็อันนี้หาพื้น
อืม
คนเป็นซาว
มาพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าสิหายภายแน่เนาะเฮากะคิดบ่ออกคือกันจนหน่อยสิว่าลำเอียงเนาะโอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยสิได้เป็นสะพานบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยกับบ่ครั้งแรกแล้วเนาะแม่กะมีอยู่เนาะ
อืม แม่ได้เสือขาวก็ได้มาแจก
แม่นแม่นบ่ครั้งแรกพี่น้อง
อืม
แต่ว่าครั้งนี้มันแบบว่า มันก็ต่างกันเนาะผ้าห่ม
อืมอันนั้นอันนั้นก็ไปแจก
เพิ่น
เสือแพ้
มีเมตตาก็ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อเพื่อนเด้อขอให้เจ้าจงสุขภาพแข็งแรงพรได้อันประเสริฐพรได้อันล้ำเลิศให้โฮมเจ้าผู้เดียวเด้อให้หั่งให้มีอย่าเจ็บอย่าจนสมความปรารถนาทุกอย่างเด้อ
เสี่ยวเลย
เสี่ยวเอ้ย <laughs> เอาแม่เพิ่นอยู่เกาหลีจ้าเว้าบ่ถูกกับพี่น้องเอ้ยบ่จักแนวสิเว้าบ่จักแนวสิอันนั้นแล้วจังสิเคลียร์กับเพิ่นอีกเนาะจักนาทีเด้อเอิ้น
สิบสี่
อืมอันนี้ของเฮานี่สิให้เบิ่งของเฮากันเด้อรีวิวของเฮาเลยเนาะไปพร้อมๆกันเลยแต่สองถุงน่ะบ่บ่ต้องของเพิ่นเป็นของแม่เลี้ยงเดี่ยวหนึ่งแม่เลี้ยงเดี่ยวสองผู้ใดวะมันน้องซิโน่หั่นแหละแต่ว่ามีอีก
ไผอันแม่เลี้ยงมันน้องพี่น้อง
อีแหล่ได้ไหมลูกแม่เบยนะ
อันซีแมน
คันสิแม่นเดี๋ยวจังถามเพิ่นอีกก่อน
อันซีแมน
พี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ้าตัวบักใหญ่
ขอบคุณค่ะพี่น้องบ่เคยใส่จักเถื่อได้พี่น้องเอ้ยมันสิชื่อสิคืออยู่บ่ล่ะอืมอุ้ยหมวกก็มีค่ะพี่น้อง
สองอัน อันหนึ่งโอ้แทนให้แทน
สองอันค่ะพี่น้อง
เนี่ยเอามาโอ้ยยาแม่
ว้ายพี่น้องโอ้ยมันบ่ล้มห้าวพี่น้อง
ไม่เฮาก็ได้
มันบ่ล้มห้าวพี่น้องว่าเฮาโตน้อยบ่เฮาบ่ได้น้อยได้พี่น้องเสือเฮาปกซื่อๆแต่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อแต่ซีน่ะถือใจเฮาหลาย
โอ้
อิหยังสูหัวแตกลูกกู
ย
มามามา
แลกอยู่แลกกิน
โอ้
ยังบ่ละ
ยังบ่หลับ
ลูกหัว
มันบ่ล้มค่ะพี่น้อง ล้มอยู่แม่
พอดี
อารมณ์เลยทำ
พอดีป่ะสู
เออ
อืม
พอดีบ่ได้เคินบ่ได้หยังพอดี
แต่ว่าติดติ่งมาได้ ฮันเด้น่ะน่ะ
<laughs> ขาพุง
นั่นมันหัดพุ่งพี่น้องเขากินหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อ คือเขาว่าอะไรเนาะพรได้อันประเสริฐพรได้อันเลิศล้ำให้โฮมเจ้า ให้โฮมครอบครัวของเจ้าเด้อคุณเพื่อนเลยจักเพิ่นซื้ออีหยังซ้ำบ่ฮู้ชื่อเพิ่น แต่เพิ่นให้เอิ้นว่าเสี่ยวเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เมตตาคนทุกข์ยากไร้แล้วก็ เฮานำเนาะแล้วก็ครอบครัวเฮาหั่นแหละพี่น้องแล้วก็ไมโลนำในจักสีให้ผู้ได้แน่
ไอ้เฮาอันนี้
คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องล่าแหละ
จับกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง